เอาจ้า แพ็คคู่เลยนี่ มาคุบเข่าใส่เลยเด้อพี่น้อง ก้มหลายก็เจ็บแอวจ้ะ สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีพี่น้องคนส่องป่า บ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาว ชาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะ มื้อนี้กะพ้อกันกับยายเกดในเช้าวันที่ 6 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2566 เด้อจ้ะ เข้าป่าเดินเดี่ยวคือเก่าน่ะเนาะพี่น้อง คนส่องป่ายังบ่ทันได้หายเนาะจ้ะ เอาไปร่วมลุ้นนำกันกับยายเกดเด้อจ้า ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังจ้า เอาพี่น้อง ช็อตแรกแหกหมานเป็นเห็ดเผิ้งดำเด้อจ้า โอ้ย นี่อุ้มตะโลโคกจ้ะ พูนพูนพูนพี่น้อง เพิ่นดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่งจ้า เอาจ้ะ ช็อตแรกแหกหมานเป็นเห็ดเผิ้งดำจ้า เอามาลุ้นพี้อีกพี่น้อง สิแพนกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเด้อจ้ะ พูน โอ้ย งามตัวละจ้ะ เอานั่นอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งดำโพนนี่ได้สามดอกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง จั่งได้ค่อยพ้อเห็ดเผิ้งแดง เผิ้งแดงขาเน่าเด้อจ้ะนี่ อุ้ย เห็ดอุปุอยู่ เอาตัวนี้เห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้ะ โอ้ย มีแต่แนวแถะอีหลีตัวนี้ เอาค่อยไปตัดตีนอยู่เฮือนเนาะค่ะ เอาเบิ่งพี่น้องแนมไป แพ็คคู่เลยจ้ะ เอาเห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้ะ สองดอกจ้า เอาพี่น้อง แนมไปเห็ดเผิ้งขาวเผิ้งไข่สองดอกจ้ะ สีขาวงามแฮงจ้ะ เอาเห็ดเผิ้งขาวจ้า เผิ้งขาวหรือว่าเผิ้งไข่เนาะจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เอามาทางพี้อีกเด้อจ้า อยู่พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยังกะเก็บคือเก่าละเด้อจ้า ตัวนี้เห็ดแดงน้ำหมากเนาะจ้า มาพอได้พ้อพี่พ้อน้อง ตัวนี้เป็นเห็ดขมิ้นเด้อจ้านี่ อุ้ย สีสันคืองามแท้จ้า เห็ดเผิ้งขมิ้นจ้า เอาตัวนี้เห็ดเผิ้งขาวหรือเผิ้งไข่จ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องสองบานจ้า แต่ก็พอได้แกงอยู่เด้อพี่น้อง แกงได้อยู่จ้า นี่ ไปอีกจ้าดอกนึง นี่เห็นแดดเด้อพี่น้อง แดดแจ่มตะเสาแห้ง แดดตะเกาว่าแดดแห้งตกแห้งเลยจ้า พุ่นจ้าแนมไป ปุ้ย ดอกบานของบ้านเฒ่าเด้อจ้า พุ่น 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 เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ดีอยู่ในแห้ง พี่น้อง พุ่น แพ็คคู่เด้อจ้า นั่น นั่น สองจุ่มบักงามเลยจ้ะ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ แพ็คคู่เลยนี่ มาคุบเข่าใส่เลยเด้อพี่น้อง ก้มหลายก็เจ็บแอวจ้ะ ตัวนี้จุ่มเห็ดหลังซ้ำจ้ะ หลังซ้ำเด้อพี่น้อง นี่ก็เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ เก็บเบิดทุกเห็ดคือเก่าละจ้ะ ยายเกด นะ แนมไปสีแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดหลังซ้ำเนาะ เห็ดแดงน้ำหมากจ้า บ่ว่าสิเห็ดหน่อยเห็ดหลายกะ คันอยู่ดีมีแฮงยายเกดกะสิมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าละเด้อจ้า กะจั่งใดกะมาเป็นกำลังใจให้ยายเกดนี่เด้อจ้า ตัวนี้ก็เห็ดเป็นเห็ดแดงน้ำหมากจ้า ดอกกำลังโกบเด้อพี่น้อง นี่จ้า บาไปสองมื้อง่ายมาบานละพุ่น สองดอกเด้อจ้าพุ่น เอาจ้า ดอกบานตักแกงได้อยู่ นะ อีกดอกหนึ่งจ้า ห้อยมีว่าจุ่มพุ่นตัวนี้ โอ้ย นี่พี่น้องขาเพิ่นเด้อจ้า ขาเป็นขา นี่จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มบักงามเลยค่ะ พี่น้องอีกดอกหนึ่งข้างกันกับสองดอกว่าหันเนี่ย ข้างกันสองสามดอกเด้อจ้า เบิ่งเด้อยายเกดสิแพนกล้องให้มาเบิ่งทางพี้เด้อจ้า จะเวียนหัวเด้อพี่น้อง พุ่นจ้ะ ในเงาไม้พุ่นจ้ะ สองจุ่มบักงามเด้อจ้าพุ่น นี่จ้ะ มองหันบอกให้พี่น้องเบิ่งสองจุ่ม มาฝั่งนี่มีอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ แล้วก็นี่อีกสองจุ่มพี่น้องที่ยายเกดพายางเข้ามาเบิ่งจ้ะ โอ้ย งามแฮง ตัวนี้สองจุ่มจ้ะ ตัวนี้อีกจูมหนึ่งจ้ะ พี่น้องมึงเนี่ย อยู่ข้างกันนั่นเด้อจ้ะ โอ้ย ยายเกดอันหันมาทางนี้บ่เจออีกจูมหนึ่ง บุ้ย อีกจูมหนึ่งจ้า ขาแม่ ขาเป็นขาเลยเด้อนี่ เอาจูมแล้วก็มาเอาบานเด้อจ้ะ บานนั่นยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะจ้ะ ยังแกงได้อยู่ค่ะ โอ้ย กำลังว่าเห็นแดดปานนี้ครึ้มเข้ามาอีกแล้วพี่น้องมึงแน่ โอ้ย อย่าห้ำกันอีกเด้อ เอ้า ฮ่มนี่หมานไปหลายดอกก็เด้อจ้ะ เกือบ 10 ดอกพี่น้องฮ่มนี่ โอ้ย ตัวนี้ก็จูมจ้ะ ยังบ่ทันได้ไปใส่เด้อจ้ะ ยังอยู่ฮ่มเดียวเด้อพี่น้อง วนหลบหน้าหลบหลังก็พ้ออยู่จ้า เห็ดเผิ้งขาลายจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าหวานเด้อจ้ะ บ่แม่นเห็ดอันแดงมานจ้ะ เอา ตัวนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่เด้อจ้ะ แหล่อีกสีหนึ่งจ้ะ เอา พุ่นจ้ะ โอ้ย บ่แม่นฝนสิตกห้ำยายเกดอีกแล้วบ่มื้อนี้ เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า ครึ้มเข้ามาเบิดแล้วพี่น้อง ป๊าด ดอกนั่นในอุ้มตะโลโคกจ้ะ มาคักมาแน่แต่จ้ะพุ่น โอ้ย บานอยู่หังยังใส่ได้อยู่เด้อจ้า เอา มึงแน่ มึงแน่จ้า เอา เบิ่งเด้อจ้า โอ้ย มาคักมาแน่แท้ เอา อีหยังกินเพิ่น กินคอเพิ่นจ้ะ เอาขาเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากเด้อจ้า เอา มาผู้เดียวก็เอาเบิดทุกเห็ดคือเก่า ดอกหนึ่งจ้ะ เมื่อวานบ่มีเด้อเห็ดดอก เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยสองดอกเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง เอาจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ มาลมวีวีเป็นตะตกห้ำยายเกดเด้อจ้ะ ให้จะเพิ่มตกเด้อ ให้ได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ได้เคิ่งกะต่าแล้วเด้อจ้า เห็ดมัน จูมอยู่ล่างเด้อจ้า ใส่ดอกบานต้องใส่ได้อยู่ เห็ดแดงน้ำหมากอีกดอกหนึ่งจ้ะ เอาเป็นจ้ะพี่น้อง แนมไปดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งไข่เด้อจ้ะนี่ บานอยู่ งามอยู่จ้ะ โอ้ย ขา เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะจ้ะ เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งจ้ะ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง อยู่นี่สามดอกเด้อจ้ะ เราได้แพนกล้องไปทางพุ้นจ้ะ ทางพุ้นมันเห็ดไอ้หลังซ้ำจ้ะ อยู่นี่สามจุ่ม พุ้นพุ้นจ้ะ อยู่นี่สามดอกเด้อจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดหลังซ้ำจ้ะ เอา นี่อีกสองจุ่มเด้อจ้า ข้างกันนั่นล่ะพี่น้อง เอา แพ็คคู่เด้อจ้านี่ หนึ่ง เห็ดเผิ้งเหลืองสองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เอาพี่น้อง แนมไปเห็ดเผิ้งอยู่สองดอกเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งไข่หรือเผิ้งขาวจ้า เอา เห็ดเผิ้งขาวสองดอกจ้า มีแต่ดอกงามๆ เนาะจ้ะ ตัวนี้มันจุ่มเห็ดแดงน้ำหมากจ้ะ เอา เป็นเห็ดแดงซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้า เอา เห็ดแดงนาเด้อจ้า มีเห็ดแดงซ้ำมาจ้ะ อุ้ย บานอยู่ข้างงามจ้ะ เห็ดเผิ้งดำอีกดอกหนึ่งจ้า ปกติฮ่มนี่ได้หลายหลาย ฮ่มมื้อนี้ได้ดอกเดียวจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า จุ่มเด้อจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งจ้ะ เกิดในฮ่มกอเด้อนี่ โอ้ย จุ่มงามเลยตัวละจ้ะ พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้า แดงน้ำหมากจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากจุ่มหนึ่งจ้า ย่างว่าสิกลับเมือรถพี่น้อง มาพ้อเห็ดละโงกบานเด้อจ้ะ โอ้ย บ่ได้มาสองมื้อ ลักบาดจากยายเกดจ้ะ บานก็เอาเด้อจ้ะ เห็ดละโงกส้มสองดอกจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้อง เข้าไม้เห็ดกอสวยๆ เด้อจ้ะ เห็นแล้วจ้า ดอกหนึ่ง นะ เป็นกอดอกหนึ่งเด้อจ้ะ เห็ดกอ เข้าไม้เห็ดกอพี่น้อง พุ่นจ้ะ ข้างกันนั่นละอีกค่ะ พุ่นดอกหนึ่ง เต้าอีหยังแท้จ้ะ บ่มีดอกปอดพอดอกเด้อจ้ะ มีแต่แนวแท้ เอา เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย อีหยังแท้เพิ่นหังแกงได้อยู่เด้อจ้ะ พี่น้อง พูนอีกสองดอกจ้า โอ้ย เอา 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 เอาจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า อยู่นี่สองดอกเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวยายเกดสิแพนกล้องไปอีกเด้อจ้ะ พุ่นอยู่ข้างกะต่าพุ่นจ้ะ โอ้ย บัดลุกขึ้นว่าสิพายกะต่าพี่น้องพี่ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า เห็ดกออีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย เห็ดกออีกจูมหนึ่งจ้ะ โอ้ย เอา อันเห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนี้สิมาเห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้ะ เอา มื้อนี้ปลอดภัยเด้อจ้ะ ฝนบ่ฮำยายเกดมื้อนี้ เอาหันครึ้มเข้ามากะแกงออกมาใหม่แล้วจ้ะ โอ้ย ดีแฮงฝนบ่ฮำมื้อนี้ เอา อันนี้เห็ดหน้าขาวจ้ะ เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งเด้อจ้ะ นี่เห็ดหน้าหวานจ้า พี่น้องแนมไปเป็นแดงๆ นู่นจ้ะ เห็ดกอจ้า เฮ้ย เอา เห็ดกออีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย มีเจ้าของเพิ่นแทะเด้อจ้ะ เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งจ้า เอาเห็ดเผิ้งขาลายจ้า ตอนนี้กะต่ายายเกดสิเต็มแล้วเด้อจ้า หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งขาลายจ้า เห็ดกอก็ได้สามสี่ดอกเนาะจ้า เห็ดเผิ้งไข่ก็ได้ เผิ้งไข่เผิ้งขาวก็ได้อยู่จ้า เห็ดเผิ้งไข่และเห็ดเผิ้งขาวเด้อจ้า เอาเห็ดแดงน้ำหมากสองดอกเด้อจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย หลีดีแฮงจ้ะ นี่บ่ดีก็บ่ฮู้เด้อว่าเป็นเห็ด เห็ดเผิ้งขาลายอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย เพิ่นมาหลีอยู่พี้เนาะ เอาเห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย หลีดีแฮง เห็ดกออีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดรังซ้ำอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เอาพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดก็เดินทางกลับมาฮอดรถแล้วเด้อจ้า ยายเกดก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้อง ย่างผู้เดียวก็เมื่อยผู้เดียวเด้อจ้า ก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านที่เดินมาเดินทางเป็นหมู่กับยายเกดเด้อจ้า พู้น ยอดได้ยอดหมาน ยายเกดก็หมานคักอยู่จ้ามื้อนี้ เต็มตาอยู่จ้า หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งขาลายเด้อจ้า เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้งดำก็ได้บ่หลายเนาะพี่น้อง ก็เห็ดดอก เห็ดดิน เห็ดรวมนี่แหละจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า ก็คอยลุ้นนำกันกับยายเกดใหม่ มื้ออื่นว่ายายเกดสิไปหาอยู่หากินแนวใดก็จั่งคอยติดตามไปนำกันจ้า สวัสดีจ้า